ตลาด YP สวัสดีครับ วันนี้เอาใจขาซิ่งกันหน่อยนะครับผม ขาซิ่งสาย clean นะครับ เป็น Honda Civic นะครับ 96 ราคาเพียง 59,900 บาทเท่านั้นนะครับผม Civic EK นะครับ ขายเงินสดครับผม รถสวยพร้อมใช้เลยนะครับ ย้ำว่าพร้อมใช้งาน เป็นรถปี 96 นะครับ เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อเลยนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ ช่วงล่างแน่นๆหนึบๆ ขับดีเลยครับผม ภายในสะอาดนะครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าได้ปกตินะครับ เบาะสวยๆ ไม่มีขาดเลยนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะ แม็กขอบ15 ใหม่ๆ ยางดอกเต็มนะครับ ภาษี 65 สีสันโดยรวมแล้วยังสวยนะครับผม รถเคยติดแก๊สมาก่อนนะครับ รถถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างเลยนะครับ สามารถโอนได้ปกติทุกอย่างครับผม ถ้าสนใจดูรถก็นัดเจ้าของได้นะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปแล้วนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปก็ได้ครับ รายละเอียดจะเด้งขึ้นมาครับ พิกัดดูรถอยู่ที่นครปฐมนะครับ ห้องเครื่องนะครับผม ห้องเครื่องก็สวยๆเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยยับรอยยู่ ตะเข็บซ้ายขวายังโอเคอยู่นะครับ ไม่ยับไม่พับครับผม ไม่มีรอยชนหนักนะครับ ปัจจุบันไม่ติดแก๊สแล้วนะครับ แม็กขอบ15ผมยางดอกเต็มครับ ภาษี 65 นะครับ ถ้าสนใจก็สามารถสายตรงถึงเจ้าของได้เลยครับผม ส่วนสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ